อิสรภาพที่แท้จริงของมนุษย์อยู่ที่ไหน อยู่ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ตาม ไม่ว่าวันนี้เราจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรในชีวิต เราเลือกได้ว่าเราจะรู้สึกดีหรือว่ารู้สึกไม่ดีกับสิ่งสิ่งนั้น เราจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่นำโชคดีโอกาสดีๆมาให้เราหรือเป็นสิ่งที่เข้ามาเพื่อทำร้ายทำลายจิตใจหรือร่างกายของเรา เราเลือกได้เสมอ เรามีอิสรภาพเสมอที่จะเลือกได้ว่าจะรู้สึกดีหรือไม่ดีกับมัน รู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกเป็นทุกข์กับมัน เราเลือกความสุขในชีวิตของเราเองได้ เราเลือกมองเห็นโชคดีหรือโอกาสต่างๆที่ชีวิตส่งมาให้กับเราได้และเราเท่านั้นคือผู้กำหนดอิสรภาพชนิดนี้ในชีวิตของตัวเราเอง